ตั้งรูปโปรไฟล์ได้แบบ ไม่อยากจะพูดเลยนะ ก่อนที่ไปรับชมคลิปนะผมขอฝากร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกไว้ละกันก็เป็นทางด้านของแอดมินเจมโคนะผมสำหรับใครที่ต้องการเติมแพ็กเกจเติม ruby ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมก็อย่าลืมไปตามกันได้ที่แอดมินเจมโคได้เลยนะผมหรือว่าจะเป็นทางด้านของเว็บซื้อขายเจมโคช็อปก็มีเหมือนกันนะผมในนั้นก็จะมีรหัสเกม LINE Rangers ขายแล้วก็มีทางด้านของแพ็กเกจ ruby LINE Rangers ที่ถูกกว่าหน้าร้านมากๆเหมือนกันนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยละกันนะผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผม ก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมคลิปนี้ก็ อัดไว้ตอนวันศุกร์นะผมก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปส่องสุ่มทีมคนดูนั่นเองหรือว่าเป็นซีรีส์อยากส่องก็ต้องสุ่มนะผม EP นี้เป็น EP ที่15แล้วนะผมโอ้โหเดินทางมาค่อนข้างที่นานเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีใครบ้างนะผมที่มีในวงล้อในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่อยู่หน้าต่างกงล้อกันเลยนะครับผมก็มาอยู่หน้าต่างกงล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมรอบนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด18ท่านนะผมก็ขอขอบคุณด้วยจริงๆนะผมที่เข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมส่องสุ่มทีมคนดูนะผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าทีมแรกจะเป็นทีมของใครกันนะผมสำหรับคลิปนี้ ก็รอบนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะผมมีแต่มหาเทพตัวตึงนะผมเข้ามาร่วมในเล่นในกิจกรรมรอบนี้นะผมเป็นทางด้านของ ID 01 level U46 นะผมคำว่า ID 01 น่าจะเป็นชื่อนะครับผมแล้วก็ level ในเกมก็น่าจะเป็น level U46 นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมกันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับ ID 01นะผมเดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมกันเลยนะผมว่าเป็นยังไงกันบ้างโอ้โหเปิดมาทีมก็ค่อนข้างที่โอเคแล้วนะผมไม่มีปัญหาติดขัดอะไร แต่การติดเกียร์อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะผมว่าจะติดยังไงเพราะว่าสามารถยืนลีกอยู่ที่ลีกเพชร3ได้ก็ถือว่าโอเคประมาณนึงแล้วส่วนเกียร์ผมมองว่าแบบต้องการเกียร์ช่องหน้ากับเกียร์ช่องกลางค่อนข้างที่เยอะมากๆนะผม ก็ ดูโดยรวมแล้วขาดเกียร์ค่อนข้างที่เยอะมากๆก็มีเกียร์โดนแน่นอนทักษะ2ชิ้นนะผมใช้กับบาล็อกแอมิเลียก็ถือว่าโอเคแล้วทีมนี้ไม่ติดขัดปัญหาอะไรนะผมทำไมเขาถึงใส่ให้กับตัวของแซลลี่พิเชอร์แบบนี้อันนี้นะผมถ้าให้ผมบอกตรงๆก็ถ้าอยากจะใส่แบบนี้จริงๆมันก็ใส่ได้แหละแต่จะติดปัญหาที่ว่าเรนเจอร์จะค่อนข้างที่แบบเปราะบางมากๆแล้วก็ตายแบบง่ายมากๆเลยนะผมถ้าให้ผมแนะนำจริงๆนะผมแล้วก็อยากใส่เป็นเกียร์ลด cooldown จริงๆไม้คทารองเท้ากระเป๋าดีกว่านะผมซึ่งเกียร์ช่องหน้าถามว่าถ้าใช้เป็นไม้คทาดีไหมมันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียเหมือนกันนะผมสำหรับทีมนี้ถ้าอยากติดจริงๆผมแนะนำว่าช่องหน้าเป็นไม้คทาจะดีกว่านี้นะผมส่วนโดยรวมทีมก็ค่อนข้างที่โอเคแล้ว การติดเกียร์ก็ไม่มีปัญหาติดขัดอะไรนะผมก็ถือว่าติดโอเคได้ประมาณนึงแล้วนะผมสำหรับการติดเกียร์แบบนี้ส่วนเกียร์รถแร่ช่องท้ายถามว่าใช้งานดีไหมถ้ามีเกียร์ช่องกลางดีช่องท้ายก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะผม ก็หรือไม่ถ้าแบบ เอาใส่แบบนี้ก็ได้นะผมไม่ติดปัญหาอะไรเอาเท่าที่แบบเรามีเกียร์ประมาณนี้ก็ใส่ประมาณนี้ก็ได้นะผมเดี๋ยวเราไปทำการส่องหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันซึ่งผู้เข้าร่วมที่เข้าร่วมแทบจะทุกรอบเลยนะผมก็น่าจะเป็นทางด้านของคุณบุญยบูกับคุณปายลานะผมเพราะว่าแบบเป็นคนที่แบบร่วมสนุกแทบจะทุก EP เลยนะผมเป็นทางด้านของทีมของคุณบีทนะผมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยจริงๆนะผมน่าจะอ่านว่าบีทไหมสำหรับทีมนี้เลเวล U66 ถึง U67 นะผมเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณบีทกันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณบีทไม่รู้ว่าเป็นทีมนี้ไหมซึ่งทีมนี้ชื่อใกล้เคียงกันเลยนะผมไม่รู้ว่าจะเป็นทีมนี้จริงๆไหมเพราะว่า ก็เลเวลก็ประมาณแบบเท่าที่คอมเมนต์มาเลยนะผมสำหรับทีมนี้เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเกียร์ถือว่าติดได้โอเคไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมโอ้โหมีเกียร์ดีๆค่อนข้างที่เยอะมากๆนะผมสำหรับทีมนี้แล้วก็มีเกียร์ทางด้านของไม้คทาของลูเดียสด้วยนะผมโอ้โห ก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีมากๆก็การติดเกียร์ก็ถือว่าโอเคประมาณนึงแล้วนะผมไม่มีปัญหาติดขัดอะไรส่วนเกียร์ โอ้โหซุนลีกับเกียร์โอ้โหอันนี้ผมไม่รู้จะแนะนำอะไรนะผมเพราะว่าการติดเกียร์แล้วก็การใส่ทีมจัดทีมถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะผมไม่ติดปัญหาอะไรแล้วก็ทีมก็ค่อนข้างที่แข็งแล้วด้วย ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมนี้ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อที่ทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันมาหมุนกันเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้ ก็เป็นทางด้านของคุณ น่าจะอ่านว่าคุณพรนะผม พรณศิลป์ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยจริงๆนะผมน่าจะอ่านว่าคุณพรณศิลป์ไหมหรือถ้าอ่านว่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมก็เป็นทางด้านของคุณพรณศิลป์อยู่ที่เลเวล L31 นะผมเดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมกันเลยนะผมว่าเป็นยังไงกันบ้างก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณพรณศิลป์ ก็น่าจะอ่านว่าคุณพรณศิลป์นะผมไม่งั้นก็ภูณศิลป์นะผม ก็สำหรับทีมนี้ยืนอยู่ที่ลีก H1 อันนี้ก็ไม่ต้องแนะนำอะไรมากนะผมเพราะว่าดูจากเกียร์แล้วก็ดูจากเรนเจอร์แล้วก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะผมตั้งแต่ผมเห็นคู่เทพเลมแอมิเลียผมก็มองว่าทีมนี้ค่อนข้างที่เทพแล้ว ทีมนี้เล่นไปทาง combo โอ้โหถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยรีเจอนะผมสำหรับทีมนี้ก็ไม่รู้ว่าผมได้ตีไปไหมสำหรับทีมนี้เล่นทาง combo แร่หนืดแล้วก็เพิ่มแร่ 1,000 หน่วยกับตัวของหยุดเวลา 5 วิด้วยนะผมหลักๆคือจะเล่นตัดแร่ก็จะมีทางด้านของ2ตัวแล้วก็ ตัวหนืดก็มีอีก2ตัวสำหรับทีมนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆผมมีเกียร์ช่องกลางค่อนข้างที่เยอะมากเกียร์7ดาวก็เยอะมากๆเหมือนกันผมยืนอยู่ที่ลีก H1 อยู่กิลตำนานด้วยผมอยู่กิลสกายไลท์ก็ถือว่าเป็นกิลที่แบบโอ้โหตึงแบบ top เลยนะผมสำหรับกิลนี้ไม่มีอะไรที่จะแนะนำนะผมหลักๆคือถ้าอยู่ประมาณ H1 ไปแล้วก็ค่อนข้างที่เก่งแล้วนะผมไม่มีอะไรจะติตรงไหนนะผมเพราะว่าการติดเกียร์ทุกอย่างทุกตรงถือว่าโอเคมากๆนะผมสำหรับทีมนี้ ก็เดี๋ยวเราไปหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้หมุนแล้วนะผมมาลุ้นกันว่าจะเป็นทีมของใครกันซึ่งผู้เข้าร่วมในรอบนี้มีแต่คนเทพๆนะผม ก็น่าจะเป็นทีมของคุณ ก็เป็นทางด้านของทีมของคุณสายฟรี 100% นะผมไว้ที่สายฟรี 100% เลเวล L30 นะผมเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณสายฟรีกันเลยนะครับผมก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากทีมของคุณพรณสินนะผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมนี้ถ้าผมจะไม่ผิด ก็มาตี ID หลักผมด้วยนะผมแล้วก็ยัดเยียดความพ่ายแพ้กับ ID หลักผมด้วยนะผมสำหรับทีมนี้ทำไมถึงอยู่ลีกเพชร1นะผมอันนี้ผมมาอธิบายให้เข้าใจก่อนละกันทำไมเขาถึงอยู่ลีกค่อนข้างที่สูงเรนเจอร์ก็มีทางด้านของบาวล็อกแล้วก็ตัวประมาณนี้เกียร์ก็ประมาณนี้ทำไมถึงอยู่ลีกเพชร1ได้อันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลยละกันผมสำหรับทีมนี้เล่นไปทาง combo ตัดแร่กับเพิ่มแร่นะผมถ้าผมจำไม่ผิด ก็จะเป็นเพิ่มแร่300หน่วยกับทีมตัดแร่ซึ่งทีมนี้มาตีผมโอ้โห แร่ผมแทบจะปล่อยไม่ได้เลยนะผมตัดแร่ทีมนี้ใช้อยู่3ตัวอีกทีมหนึ่งใช้อีก รวมๆแล้วประมาณ6ตัวนะผมแล้วก็มีเพิ่มแร่300หน่วยอีก1ตัวรวมๆแล้ว7ตัวเลยนะผมแล้วก็ใช้ทางด้านของตัวกันบินแล้วก็ตัวของโคลาโบทางด้านของมหาศึกคนชนเทพนะผมซึ่งทีมนี้ผมมองว่าอันตรายมากๆผมใครที่ไปเจอในลีกถ้าเจอทีมแบบนี้ถ้ารีเจอนะผมผมย้ำว่าถ้าเจอทีม combo แบบนี้ค่อนข้างที่กินยากมากๆผมถึงแม้ว่าเราจะมีเรนเจอร์ดีสักเท่าไหร่แต่ถ้าทาง combo เราสู้เขาไม่ได้เราก็แพ้อยู่ดีนะผมทีมนี้ติดเกียร์ได้โอเคทุกอย่างผมแล้วก็มีเกียร์โดนแน่นอนด้วยซึ่งเป็นเกียร์ที่ผมอยากได้มากๆผมแต่ผมเปิดไม่เคยได้เลยทีมนี้แข็งมากๆผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับทีมของคุณสายฟรี 100% นะผม ใส่ชื่อคำว่า YT น่าจะทำ YouTube ด้วยนะผมถ้าใส่ชื่อแบบนี้เดี๋ยวเราทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันนะผมมาก็โอ้โหรอบนี้มีแต่คนตึงๆนะผมที่เข้ามาร่วมเล่นร่วมสนุกกับกิจกรรมนะผม ก็เป็นทางด้านของทีมของคุณเป็นทีมของคุณเนมนะผมคุณเนมเลเวล U41 นะผมเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณเนมกันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณเนมเลเวล U41 นะผมก็ไม่รู้ว่าได้เล่นไหมโอ้โหเปิดมาเกียร์ช่องกลางมี2ชิ้นแล้วนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกียร์โอ้โหทีมนี้เกียร์ช่องกลางค่อนข้างที่มีเยอะมากๆนะผมแล้วก็การติดเกียร์แล้วก็การติดอะไรค่อนข้างที่โอเคมากๆแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าผมรู้สึกว่าลีกค่อนข้างที่จมไปนิดนึงนะผมอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวผมเลยหลักๆคือเล่นไปทาง combo ตัดแร่ซึ่งตัดแร่ ก็มีไม่กี่ตัวนะผมใช้ทีมตัดแร่ประมาณ4ตัวบวกกับเพิ่มแร่1ตัวกับหยุดเวลาอีก ประมาณ2ตัวนะผมครับทีมนี้แล้วก็มีตัวหนืดกับดาวินชีด้วยซึ่งทีมนี้โดยรวมถามว่าโอเคไหมก็ถือว่าโอเคมากๆแต่ผมติดปัญหาที่ว่าลีกค่อนข้างที่จมนะผมปกติทีมแบบนี้น่าจะยืนประมาณเพชร2ได้เลยนะผมครับทีมนี้ ก็ไม่มีปัญหาติดขัดอะไรเพราะว่าการติดเกียร์ของเขาค่อนข้างที่แบบสมบูรณ์แบบมากๆนะผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับทีมนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อที่ทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้ ก็หมุนแล้วนะผม มาดูกันว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้ น่าจะเป็นทีมของใคร เป็นทางด้านของทีมของคุณธีรพัฒน์นะผมคุณธีรพัฒน์เลเวล U33 ถึง U34 นะผมเดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมของคุณธีรพัฒน์กันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมโอ้โหตั้งรูปโปรไฟล์ได้แบบ ไม่อยากจะพูดเลยนะผมสำหรับทีมของคุณธีรพัฒน์เดี๋ยวเรามาทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยนะผมว่าทีมจะเป็นแบบไหนกันเปิดมา ก็น่าจะเห็นได้ชัดว่าการติดเกียร์ก็ถือว่าโอเคประมาณนึงนะผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้ทีมกี่ตัวกันใช้ตัวบินด้วยนะผมใช้ตัวกันบินด้วยซึ่งยืนอยู่ที่ลีกทอง1นะผมก็ถือว่ายืนอยู่ที่ลีกค่อนข้างที่ดีประมาณนึงการติดเกียร์ถือว่าโอเคมากๆไม่มีปัญหาติดขัดอะไรใจจริงนะผมใจจริงเกียร์ตรงนี้ถามว่าโอ้โห ก็ได้ค่าพลังชีวิตค่อนข้างที่สูงกับหลบ skill ต้าน skill ค่อนข้างที่สูงเหมือนกันนะผม ถ้าให้ผมพูดจริงๆเกียร์ถุงมือราชินีแซลลี่กับเกียร์ของรองเท้าเรียวน่ะค่ามันพอๆกันเลยนะผมก็สามารถเอาของแซลลี่มาใส่ให้กับตัวของบาวล็อกก็ได้นะผมเพราะว่าค่ามันอาจจะห่างกันนิดๆหน่อยๆแต่มันส่งผลนะผมมันส่งผลในทางด้านของตอนที่เราเอาไปเล่นใน PVP นะผมค่าเล็กๆน้อยๆตอนที่มันหักค่าบวกลบมันก็อาจจะส่งผลได้แต่เข้าใจนะผมครับทีมนี้ติดประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วไม่มีปัญหาติดขัดอะไรนะผมใช้เรนเจอร์น้อยตัวแล้วก็เป็นตัวที่เก่งด้วย ID นี้ผมแนะนำว่าหาทาง combo ตัวหนืดหรือว่าทางด้านของตัดแร่เข้ามาเพิ่มก็ได้นะผมซึ่งในตู้ 9 ปีก็มีตัวพวกนี้อยู่นะผมอย่างเช่นดุริยางบอสเคพวกนี้นะผมก็ยังเป็นตัวที่ยังใช้งานดีอยู่นะผมสำหรับทีมนี้ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผมก็มาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกัน ก็รอบนี้มีแต่คนเทพๆตึงๆเข้ามาเล่นทั้งนั้นเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นแบบ U30 กว่าก็เป็นแบบโอ้โหคนที่เทพแล้วนะผม เป็นทางด้านของคุณ น่าจะอ่านว่า why not me นะผมก็เป็นของคุณ Y ละกันเอาสั้นๆนะผมคุณ why not me level U40 นะผมเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณ why not me กันเลยนะครับผม
2,000 years later.
ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะผมหาไม่เจอจริงๆเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมไปเปิดUID ในเกมให้ดูอีกละกันนะผมว่า UID ID นี้เป็น ID อะไรนะผมก็มาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้ เป็นทางด้านของคุณ น่าจะอ่านว่า ก็รอบนี้ก็น่าจะอ่านว่าคุณผมขออ่านตัวย่อเลยละกันนะผมKTXI นะผมเลเวล U52 ถึง U53 นะผมเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณ KT กันเลยนะผมก็เลื่อนมาเจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณ KTXI เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมเป็นยังไงกันบ้างนะผม ก็หน้าโอ้โหอยู่กิลสาขาเอมิเลียด้วยนะผมซึ่งกิลสาขานี้ตอนนี้ไม่รู้ว่าเต็มหรือยังนะผมเดี๋ยวผมก็น่าจะไปดูก่อนนะผมก็มาดูกันที่ทีมป้องกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการติดเกียร์โดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะโอเคมากๆก็ถือว่าการติดเกียร์โดยรวมก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมไม่มีปัญหาติดขัดอะไรเพราะว่าสามารถยืนลีกอยู่ที่ลีกเพชร3ได้นะผมถ้าเป็นส่วนตัวถ้าเป็นผมนะผมผมจะเอาทางด้านของหมวกของลูดอฟซึ่งหมวกของลูดอฟมันสามารถเลือก option ที่4ได้อีกจะเลือกเป็นรถแร่หรือว่าเป็นทางด้านของระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่ก็ได้นะผมจะเอามาติดให้กับอดูบิสซึ่งอดูบิสถามว่าเป็นตัวยืนค้ำทีมได้ไหมเป็นตัวที่ยืนได้นะผมแล้วก็ตัวนี้สามารถแบกทีมได้อันนี้คือความคิดผมเลยระยะการสร้างเรนเจอร์ค่อนข้างที่นานไปนิดนึงใช้ตั้ง13วิถ้าใส่หมวกลูดอฟอาจจะทำให้ตัวนี้ปล่อยได้ smooth ขึ้นส่วนตัวของเอเลนถามว่าติดให้ดีไหมตัวของเอเลน7วิผมก็มองว่าโอเคแล้วนะผมส่วนตัวผมใส่ให้เอเลนปล่อยประมาณ1วิมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะผมผมก็เลย แนะนำประมาณนี้นะผมสำหรับทีมรอบข้างก็ถือว่าโอเคแล้วไม่มีปัญหาติดขัดอะไรการติดเกียร์ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วก็ใช้ทางด้านของบาวไฟด้วยนะผมน่าจะเป็นลูกรักไหมแล้วก็มีทางด้านของกางเกงด้วยกางเกงทางด้านของ เลียวนาร์ดนะผม ก็ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะแนะนำให้ติดได้กับบากินะผมถ้าเป็นผมคือติดให้แบบ กับบากิก็ได้หรือว่าจะใส่รองเท้าก็ได้นะผมไม่ว่าเพราะว่าบากิใช้แร่ค่อนข้างที่เยอะนะผมก็อยู่สาขา กิวสาขา3ผมด้วยก็ถือว่าเก่งแล้วนะผมเดี๋ยวผมไปเปิดID ให้ดูแล้วกันว่า ID นี้ เป็น UID อะไรนะผมก็เดี๋ยวคนที่ไม่ได้ add ก็สามารถ add เข้ามาได้นะผมนี่ ID ประมาณนี้เลยนะผมก็สามารถ add เข้ามาได้นะผมเพราะว่าตอนนี้ระบบตัวเกมก็ได้ปรับระบบใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะผมแล้วก็การรับเพื่อนก็ถือว่าเร็วมากๆเลยสำหรับระบบนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปหน้านะผมจะมีใครได้ออกคลิปหรือว่ามีใครที่อยู่ในกรงล้อบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันคลิปต่อไปรอบนี้ก็มีทางด้านของกิลระดับตำนานแล้วก็กิลระดับยูทูบเบอร์ดังๆเข้ามาร่วมเล่นค่อนข้างที่เยอะมากๆผมก็ขออภัยด้วยจริงๆนะผมที่ไม่ได้ออกในคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาร่วมสนุกกันใหม่นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มี อะไรมากครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ